สำหรับจุดนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นบางกอกซิตี้โมเดล ครับผม สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่โรงงานยาสูบเนาะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นโรงงาน5นะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเป็นโรงงานยาสูบเก่า วันนี้จะพา มาชม ทางขึ้น นี่ครับ ยังไม่เสร็จ ยังขึ้นไม่ได้ ไม่รู้ขึ้นได้หรือยังแต่ป้ายดูเฉียงๆน่าจะขึ้นไม่ได้ ยังขึ้นไม่ได้ใช่ไหมฮะ โอเคยังขึ้นไม่ได้ นี่ฮะก็ประมาณนี้ เปิดเมื่อไหร่อ่ะ
อะไรเปล่าคะ
ฝากครับเปิดเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ยังค่ะช่วงนี้เขาก็ปรับปรุงอยู่
อ๋อ
ใกล้สิ้นเดือน
อ๋อใกล้ๆสิ้นเดือนโอเค
ประมาณวันที่10เขาจัดงานไง
อ๋อวันที่10มีจัดงานอ๋อไอแข่งมาราธอนอะไรนั่นน่ะไม่ใช่ใช่ไหม
แข่งมาราธอนก็คือวันที่15นี้
อ๋อ
15 16
เปิดงานอะไรวันที่20ครับ
20ก็คืองานเอ็กโป
อ๋องานเอ็กโป
ได้
โอเค
มาได้นะคะแต่ว่าวันนี้เขาปิดก่อนนะ
อ๋อ 20เอ็กโป 20ถึงวันไหน
20ถึงวันที่23
อ่ะ20ถึง23นะครับเพื่อนๆเปิดทั้งสวนเลยตรงนี้ใช่ไหมเปิดขึ้นแล้วก็เดินไปถึง
ได้เปิดทั้งสวนเลย ได้เลย
สะพานเขียวนู่นเลยใช่ไหม
ใช่ถูก ข้างบนเขาจะเปิดเดี๋ยวค่อยมานะคะเขาปิดก่อน
โอเค โอเคขอบคุณ ได้ ตรงนี้ก็เปิดแล้วใช่ไหมโมเดล
ยังค่ะยังกันรอเปิดคนเดียวกัน
อ๋อ เราเปิดพร้อมกันหมดเลยบริเวณนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก โอเคครับโอเคก็ประมาณนี้20ถึง23เนาะ มีงาน EXPRO มากันได้นะครับ